สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอ่านข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ จาก ATFX นะครับ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด อ่าวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ข่าวในตารางนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ จะมีประกาศตอน บ่ายโมงตรงของบ้านเรานะ Final GDP ราย quarter นะครับ ของคู่เงินปอนด์นะครับ ออกมาน่าจะเท่าเดิมครับ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาคือช่วงทุ่ม สิบห้า นาทีเลยนะครับ เป็น ADP Non-farm ของอเมริกานะครับ ซึ่งตัวเลขคาดคาดว่านะออกมา ห้าแสนห้าหมื่นสองพัน ตำแหน่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างจากครั้งก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็แข็งค่าโคตรๆแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็มีตอนช่วงทุ่มครึ่งนะฮะทุ่มทุ่มครึ่งเป็น จี ดี พี รายเดือนนะเทียบรายเดือนนะครับ ตัวนี้ก็ของแคนาดา แต่ว่าคาดการณ์ออกมาจะน้อยเออจะออกมามากกว่าเดิมนะครับ คือ ก่อนหน้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ มาถึง สอง ข่าวสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะ ตอนช่วง สามทุ่มกับ สามทุ่มครึ่งนะครับ สามทุ่มเป็น pending home sale นะครับ ยอดขายบ้านนะ ยอดรอขายบ้านนะครับ ออกมาติดลบมากกว่าเดิมนะ บ้านน่าจะขายไม่ค่อยออกนะครับ จากลบ สองจุดแปด นะครับ เป็นลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ crude oil inventory นะครับ ยอดน้ำมันคงคลังนะครับ น้ำมันดิบคงคลัง จากเดิมนะครับที่ยอดน้ำมันดิบมันเพิ่มขึ้นนะ หนึ่ง ล้าน หนึ่งจุดเก้า ล้านบาร์เรลนะครับ ก็คาดการณ์ออกมาว่า week นี้น่าจะลดลงนะครับ เนื่องจากว่ามันมี ในเรื่องของคลองสุเอซอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวรายงานคาดการณ์ก็คือออกมาน่าจะติดลบนะ คือมีการใช้น้ำมันออกไปนะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ช่วงระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ มีมีการเกิด margin call ขนาดใหญ่ในตลาดเกิดขึ้นนะครับทำให้หุ้นของฝั่งธนาคารนะครับ ออกอ่าออกมาติดลบนะฮะออกมาติดลบกันเพียบเลยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นของโนมูระนะครับ ที่ปิดติดลบนะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้นของอ่า Credit Suisse นะครับ ติดลบอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอื่นก็ลบลบลงมาตามกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Morgan Stanley นะครับ Goldman Sachs นะครับ Deutsche Bank หรือว่า อ่า ยู บี เอส นะครับ ปรับตัวลงหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เกิดจากการทำ Block trade แล้วก็ แล้วก็โดน Margin Call นะครับ ซึ่ง leverage ที่ ที่ตัวบริษัทนี้ใช้นะ บริษัทนี้ต้อง ต้องบอกว่าบริษัทนี้ชื่อว่าตัวของ Archegos Capital นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขามีเงินทุนทั้งหมดใน ที่เขาไปกู้มานะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ แต่ว่าสามารถทำ position นะหรือว่ากดออเดอร์ที่มีมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ได้นั่นเองนะครับ พอ พอเรากดออเดอร์ที่มีมูลค่า ห้าหมื่น ล้าน แต่เรามีเงินจริงๆแค่หมื่นล้านนะ ความเสียหายหรือว่าการกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้นนะมันมัน based on เงิน ห้าหมื่น ล้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเริ่มลบลงมา โดน margin call สมมติ margin call สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนเหมือนกับที่ ATFX มีนะครับ แปลว่าเงินเขาครับจาก หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยติดลบลงมา เจ็ดพัน ล้านนะครับ เหลือแค่ สามพัน ล้าน เขาจำเป็นที่จะต้อง อ่าเติมเงินเพิ่มนะ ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาบ้านเราต้องเติมเงินเพิ่มนะ แต่ด้วยจำนวนเงินขนาดนั้นนะกการที่เราจะหาทรัพย์สินหรือว่าเราจะหาเงินสดเข้ามา เพื่อที่จะเติมพอร์ตของเราให้มันให้มันไม่โดนไม่โดน margin call หรือว่ารอดจากเหตุการณ์ margin call เนี่ยมันค่อนข้างยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะถูกบังคับปิดสถานะหมดเลยนะครับ ทั้งหุ้นทั้งหลายที่เขาถือไว้นะครับ ถูกบังคับปิดสถานะหมดเลย ก็เกิดการขาดทุนนะครับ เกิดการขาดทุนขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ทางตัว ทางตัวของ Archegos ก็จะติดหนี้นะครับ ติดหนี้ของ ของแบงค์ที่เขาไปกู้มาเพื่อที่จะทำ block trade ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการสั่นสั่นคลอนตลาดนะได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าหุ้นทั้งหลายติดลบหมดเลยนะครับนะอันนี้สำหรับ การอ่านข่าวถัดไปนะครับ เดี๋ยวส่งต่อให้กับคุณมิ้นกับคุณมิ้วกับคุณจ๊อบเลยนะครับ
ค่ะขอเสริมคุณหนุ่มนิดนึงนะคะเมื่อกี้คุณหนุ่มพูดถึงอ่า วันเย็นตอนช่วงดึกวันนี้นะคะจะมีประกาศ ตัวเลขคงคลังน้ำมันดิบเนาะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุม โอเปก นะคะซึ่งคาดการณ์ โอเปก เนี่ยที่มิ้วไปอ่านมาจากหลายที่นะคะเขาก็คาดการณ์ว่าตัวซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็น่าจะ คงการผลิตแล้วก็กลุ่ม โอเปก เนี่ยก็น่าจะคงการผลิตเท่าเดิมนะคะแล้วก็ตัวประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยน่าจะอาสา ลดการเพิ่มการ ลดการ เพิ่มการผลิตลงมาอีกนิดนึงนะคะซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะลดในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมีนาคมนะคะแล้วก็อีกข่าวนึงนะคะที่ไม่ได้มีในตารางนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณงบประมาณวงเงินสามล้านล้านนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยเขาน่าจะแถลงในวันนี้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดเวลามาเนาะว่าไอ้งบประมาณตัวนี้เขาจะไปกระตุ้น โครงสร้างพื้นฐานของประเทศยังไงแล้วก็สร้างการจ้างงานหรือจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตไปในด้านไหนบ้างนะคะวันนี้ก็อาจจะต้องติดตามรอข่าวนี้ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ดอลลาร์ก็แข็งค่ารอมาหลายวันแล้วนะคะทุกท่านนักลงทุนทุกท่านน่าจะรอข่าวนี้กันด้วยนะคะมิวมีเสริมแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเรื่องการวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวเชิญคุณจ๊อบเลยค่ะ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ คุณมิ้วคุณหนุ่มครับ เสริมคุณหนุ่มนิดนึงนะ เรื่องเกี่ยวกับ block trade เผื่อบางท่านไม่เคยรู้จักมาก่อนนะว่า block trade คืออะไรนะครับ block trade เนี่ยมันเป็น transaction แบบหนึ่งแล้วกันที่ซื้อหุ้นจำนวนเยอะๆ เยอะมากๆ หลักแสนหุ้น สองแสนหุ้น ห้าแสนหุ้นนะครับผมอันนี้ของบ้านเรานะ โดยที่ใช้เงินไม่ต้องวางเงินเต็มในการซื้อหุ้นนะ ซึ่งก็อารมณ์เหมือนที่คุณหนุ่มเล่ามานะ คือกู้เงินแบงก์มาลงนะครับ จริงๆก็เชิงเชิงคล้ายๆกับ Forex ที่เราเทรดนี่แหละ ต่างกันแค่ว่าอันนั้นมันเป็นหุ้น แล้วเขาก็ต้องไปซื้อขายหุ้นจริงๆในตลาดแค่นั้นเองครับผม พอมีปัญหาเรื่องของการโดน force sell มาเนาะ เข้าใจว่าเขาน่าจะมีการเปิดบล็อกซื้อหุ้นเอาไว้นะครับ ทีนี้พอราคาหุ้นมันลงมาต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดสมมติ เราไปกด buy ไว้บริเวณนี้นะครับ แล้วเราบอกว่าเราจะล้างพอร์ตตรงนี้ครับ ราคามันลงมาครับผม ก็ต้องมีการปิดสถานะ ซึ่งสถานะที่เขามีอยู่คือการซื้อหุ้นถูกไหมครับ แล้วเป็นซื้อหุ้นจริงๆในตลาด เมื่อราคามันลงมาให้ถึงจุดที่ต้อง force sell เนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่ล้างพอร์ตเราเฉยๆ แต่หุ้นในพอร์ตของเขาอ่ะ ก็จะต้องโดนเทขายลงมาด้วย ซึ่งด้วยจำนวนหุ้นที่ทาง Archegos หรือทางบิลฮวางมีนะครับผม ก็มีนัยยะกับตลาดครับ เลยอาจจะส่งผลให้ตลาดหุ้นใหญ่ๆ มีการปรับตัวลึกได้นะครับผม อันนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับ block trade นะ ทีนี้มาดูเรื่องกราฟกันดีกว่าครับ กราฟวันนี้ผมจะให้ดูสามกราฟนะครับผม เอาคู่แรกก่อนยูโรนะครับ เอางี้ก่อน เอาทองก่อนเลยดีกว่า ทองนะครับ เมื่อคืนนี้นะ ได้มีการเปิดเกมเชือดอีกแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าเหวอกันทั้งตลาดเลยนะฮะ จากซีนที่แถวๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ ทุบหลุด หนึ่งพันหกร้อย มาแล้วนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อกสั่นขวัญแขวนแล้วกันนะ ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวแหละกับสำหรับทองคำล่าสุดนะครับ เช้านี้เอาต่อแล้วนะครับ ทำฐานมาเมื่อคืนช่วงบริเวณ หนึ่งหกแปดศูนย์ ถึง หนึ่งหกแปดห้า และหลุดนะครับผม ก็ตอนนี้ถ้าเราดูในภาพใหญ่เนี่ย เราก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นขาลงและกำลังจะหลุดแนวรับ time frame day นะครับ ถ้าท่านไหนมีสถานะในการลองทองอยู่นะครับผมหรือซื้อทองอยู่นะครับ ถ้าจะตัดสินใจ cut loss ตรงนี้อาจจะไม่ใช่จุดที่ดีและตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เหมาะกับการแก้ไม้มากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นครับด้วยสถานะเทรนตอนนี้เนี่ยเทรนใหญ่มันเป็นขาลงนะครับ ถ้ายังไงถ้ามีสถานะติดไว้รีบๆมองหาทางออกได้แล้วนะ ถ้ายังไงถ้าเคลียร์พอร์ตไม่ได้นะปรึกษาทางทีมงานได้นะครับ ทางทีมงานถ้ามีประสบการณ์จะสามารถช่วยแนะนำเบื้องต้นให้กับคุณพี่ได้นะครับ โอเค ภาพทองตอนนี้นะ ถ้าให้ผมดูนะ คาดว่านะครับ คาดว่าอาจจะมีการปรับตัวลงต่อนะครับ จากลูกนี้นะครับ จริงๆไอ้ที่ชุดที่มันลงมาตอนนี้นะ ที่ที่ลงมารอบก่อนเนี่ย มันก็ลงมาถึงจุดที่เรียกได้ว่า สี่สองสามจุดหก แล้วนะครับ ที่ผมวาดวาดระยะดูวันก่อนนะแถวๆนี้ เออ มันลงมาถึง สี่สองสามจุดหก แล้วนะครับ ซึ่งระยะที่มันลงมาเนี่ยก็ต้องบอกกันตามตรงนะ ว่ามันลงมาค่อนข้างลึกมากแล้วนะครับ ถามว่าจะกลับตัวเลยไหม อาการกราฟตอนนี้ยังนะครับ ถ้าท่านไหนจะรอแนะนำว่ารอดูบริเวณโซนนี้ครับ โซนบริเวณนี้ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่เรารอดูได้เลยแหละ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวบริเวณนี้เมื่อไหร่เนี่ย เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะ หวังให้มาถึงสักบริเวณ supply zone บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าไกลมากแล้วครับสำหรับตัวมันเองนะครับ คู่ที่สองครับเป็นยูโรนะครับ เมื่อวานเห็นคุณมิ้วคุณหนุ่มวิเคราะห์ไว้ว่ายูโรทำท่าจะหลุด low นะครับผม ซึ่งสุดท้ายมันก็หลุดจริงๆแหละนะ ดูสิ หลุดมาแล้วก็ไหลมาบริเวณโซนแนวรับสำคัญแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นโซนแนวรับ time frame day เหมือนกัน คล้ายๆกับทองเลย แต่ทองเนี่ยกำลังจะหลุดนะครับ ทองเนี่ยกำลังจะหลุด ส่วนยูโรเนี่ยเพิ่งจะมาแตะๆนะครับ คาดว่านะ คาดว่าอาจจะมีการปรับตัวทิศทางลงได้อีกนะ บริเวณ หนึ่งจุดหนึ่ง หกหนึ่งถึง หนึ่งจุดหนึ่งหกเก้า นะครับ โซนนี้ค่อนข้างกว้างนะ ถ้าจะเล่นยูโร ถ้าจะเล่นในการเล่นสวนเทรนนะครับ จังหวะนี้น่าเริ่มจับตามองแล้วนะครับ ถ้าจะเล่น sell ตามเทรนไม่แนะนำนะครับ เพราะระยะที่วิ่งมาเนี่ย เรียกได้ว่า มันถึงราคาเป้าของคนที่เขา sell มาข้างบนแล้วอ่ะ เออ ถ้าเราจะเล่นตรงนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ รอหาจุดในการ buy สวนเทรนสั้นๆดีกว่านะครับ ปิดท้ายวันนี้ครับให้ดัชนีดาวโจนส์นะครับผม ดัชนีดาวโจนส์ ภาพใหญ่เนี่ยเขาก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ อ้อ มีอีกเรื่องนึงที่ผมลืม ลืม ลืมพูดถึงไปนะ ล่าสุดนะครับ เมื่อวานมี story เรื่องเกี่ยวกับ government bond yield นะครับ พันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปี ขึ้นไปแตะ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แล้วนะครับ เท่าที่ผมอ่านบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ทั้งไทยและต่างประเทศมาเนี่ย เขาคาดกันว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงแน่ๆ และ และ และถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทองก็น่าจะไม่รอดนะครับผม เคยเปิดกราฟให้ดูหลายรอบแล้วแหละเนาะว่า bond yield กับทองคำเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบไหน นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูอีกทีดีๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ มาดูที่ดาวโจนส์ครับ ตัวสุดท้ายครับ ดาวโจนส์ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แต่ในภาพ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย เหมือนจะนะครับ เหมือนจะมี divergence โผล่มาแล้ว ให้เราลองดูสัญญาณการเสียทรงใน time frame เล็กนะ และค่อยตัดสินใจในการเก็งกำไรอีกทีหนึ่ง ดาวโจนส์ได้ดีไม่ควรไปไล่ short มันนะครับ มันเป็นอะไรที่ never bet against America ถ้าเราจะเล่น สู้รอให้มันลงมาบริเวณเส้น เอ็ม เอ นะครับผม และรอตัดสินใจ buy สวนขึ้นไป ยังจะได้เปรียบซะกว่านะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองคำนวณระยะดีๆนะ ดาวโจนส์ที่ผมเคยทำมาเนี่ย พันจุดเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ โอเค สำหรับการวิเคราะห์ข่าววันนี้โดย ATFX นะครับ ก็จะจบลงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจอยากปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับบัญชีการเทรดนะครับ ปรึกษาทางทีมงาน ทักมาถามทางหลังบ้านทางทางเพจได้เลยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ